กินลาบงัวบ่
มา กินข้าว
ลาบงัว
นอน
กินเลย ไปกินมากินเลย
ลาบงัว
มันบ่ได้ไปดอกมื้อนี่แม่บ่อยู่ว่าซั่น
หนึ่งปลา
ไปส่ง
แกงหน่อไม้
นี่ บัว
อืม
อีหล่าบ่มีผ้าบ่
อืม
ผ้าอยู่หั่นคือซักแล้วบ่
เอา จิบเขา
อืม
คืออยู่ไสอยู่นี่มีบ่
แต่ย่านมึงบ่ได้กิน
ย่านหยัง
ข้าว
โว้ยกินรส เอาอีกบีลาบ ลาบงัวอืมผัก
บ่ เอาไปหามา
มาพี่น้องกินลาบงัวน้ำกัน
เอาไปไว้ทั้งวันหน่อยมันเต็ม
บ่มันสิไปถืออันนี้เล่า
อืม อืม
อืมมัน
ลิงแห้งหลาย
อืม
กล้อง
อิหยัง
เมื่อนั้นคือเสียบเสียบอยู่
มันนี่แซ่บบ่ แซ่บเลย
เพื่อนอย่างปลาเบื่อ
หือซื้อมา ปลาแม่คือเป็นตาแซ่บเนาะ มันมัน
มันปลานั่งเหรอ
ตายอีหยังลง
ปลากั้งหลายเลย
ปลาตะเพียน
มันเรือ
คือเลยตับเลย
กิน
มา
อืม
เอามากูปั้นเอา
ก็คือกินหยัง
แกงหน่อไม้
มันแซ่บอยู่มันกินยาก
แกงหน่อไม้นัวครับ นัว
เก็บบ่บ่สายไฟนี่นี่
คือแรกคือเสียบอยู่
ร้านไหนร้านบ่
อืม
อันลงมั่งข้างลงมั่ง มันโดนบ่
อืม
แต่เกาเฮ็ดแซ่บนี่ล่ะ ก็แซ่บอยู่
มันเหยซื่อๆดอกมั้ง
ฮะ
มันเหยซื่อๆดอกมั้งตัวจะได้กิน
ไอ้มาค่าเดียวเมื่อกี้
บ่
ซื้อแล้วกับมัน
มันขี่รถเก๋งมันมาบ่พี่
ผู้ใดเด้อนี่ อีแพทย์มันบ่ อีหมอมันบ่ ฮะ
กินข้าวนะ เงียเลยบัง
อนุญาต
จนว่า ที่ดักเลยบอก
อืม ก็ยามใดเพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ด แต่พ่อเพิ่นเฮ็ดพอดีมื้อนี้
มีกะทิด้วย
มีกะทิ
มันยังน้อยบ่
บ่ อืมปลามันคักว่ะ
ปรุงไม่ดี
ฮะ
ปรุงไม่ลาบ
ใส่สตับหน่อย
อืมอ่ะ อืมเหรอ
เต็มถ้วยมีแต่ตับเด้อนั่น
อืม
คุยลงโลด ข้อยละมั่วตาข้อย
อืม
มันเข่าเลย
หมอกมันแห้งหลายมันแบบ
อืม
นี่
แกงมันคือนัวนี่อยู่
นัวจนเข้ม
อืม
มื้อนั้นคือแซ่บๆอยู่หม้อแกง
เมียน ทางเขาเสียบมือแรกแล้ว
เพราะ อืม มื้อต่อมาเพิ่นเข้ม
เออจะเป็นจังไดคือจังนี้ล่ะ อ้ายว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บแหม
ซื้อมาเว้นสามสี่มื้อนี่แซ่บ
ไปมาซื้อข้าวหลังมัน เป็นรายต่างนะ
นัวเกินไปโพด ซ้ำน่ะด่วนเอาเลย
อีแพ้มันกินยังกัน อะไร
ไม่ยากหรอก
มันกินอันนั้น
ปิ้งไก่ปิ้งตับ
ข้อยได้ยินเสียงอันแต่เช้าๆตีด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 อยู่นี่
อิหยัง อิหยัง เสียงหยัง
เสียงคือรถถอยเห็นไหม
รู้แบบวะ
หึ
บ่บ่ฮู้แววแล้วดังอีหลีล่ะพอเผาขยะอยู่ ดังอยู่ทางพุ่น
เข้าเดี๋ยวนี้
พุ่น
เสียงคือรถถอยนี่ล่ะ
ต้องเท่าอ้ายไปใส่วะ
พี่ไปโกะ ไปอย่างนี้ว่าอิ่มเหรอ
อิ่มแล้ว
โอ้
บ่แซ่บเลย ผิดหวัง
ปกตินัวเด้อ
อืม
แต่ก็บ่ค่อยกินนั่นปลาหลายปานนี้ ข่อยมันปลา
แซ่บอยู่กูก็ว่าแซ่บอยู่หมกอันมีปลา
น่าอยู่
ตอนนั้นคือเฮ็ดแซ่บแท้
มันเขาหิวข้าวคักซื่อๆบ่
บ่ได้ล่ะ เมื่อเขากินหลายๆคนแหม
นั่นล่ะ
ยังย่องเลยว่าแซ่บ
เอาทำไมคือบ่เอาอิหยังไปให้ เมียมันกิน
มึงเขา
กินแล้ว ซื้อมาให้แล้ว
แต่เก่ามันคือมักแท้ลาบงัว อีแพ้หวา
มันบ่กินเด้
มันไปกินโดนแล้ว
ติ
ไปก่อนพี่น้อง บ่ผ่านเลย
แกงหน่อไม้ก็เข้ม
อืมบ่เข้มดอก
แซ่บบ่พอลาบ
แซ่บอยู่
แม่นอยู่ผู้เฒ่า มันจืดแหม มันบ่เข้มข้นแหมข้อยว่า
อืม
ดึงปลา
กลัวมัน
ปลานี่ตาหน่อยบ่มักเพราะว่ามันกลางหลาย
มันมัน มันกลางหลาย แต่ว่าของมันดี
อืม พวกปลาตะเพียนปลานี่แหม ดึง
ปลาแม่
แล้วคนเขาเจ้าก็มัก ว่าน่ะ เบิ่งโลดอย่ากลางเด้อน่ะ
มัน
เจ้าหน่อยมันกินบ่ได้กินแล้วคาคอโลด ไปก่อนครับสวัสดีครับ ยากิน ข้าว
มีกะทิ
มีกะทิ